ชนกับรถบรรทุกพ่วงครับอยู่ที่บ้านหนองแหนครับอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีใกล้ๆกับโรงไฟฟ้าแก่งคอยนี่แหละครับก็ไปเจอรถไฟขบวนพิเศษกรุงเทพเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เนี่ยทั้งหมดเนี่ยสิบสามโบกี้นะฮะ
สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้นะครับก็เกิดเหตุนะครับ ไม่คาดคิดนะครับ รถพ่วงตัดหน้ารางรถไฟนะครับ จนทำให้รถไฟนะครับ ชนกับรถพ่วงนะครับ นี่เดี๋ยวจะมีภาพมาให้ดูนะครับ ว่ามันเกิดเหตุยังไงนะครับ คือเหตุการณ์มันน่ากลัวมากเลยนะครับ เพราะว่ารถพ่วงนี่เป็นพ่วง สิบแปด ล้อ น่าจะ สิบแปด ล้อนะครับ ก็ชนก็มาอะไรนะ ข้ามถนนแล้วก็ขวางหน้ารถไฟนะครับ แล้วก็ชนไปอย่างแบบนี้เลยนะครับ เหตุการณ์ก็คือตอนแรกเรานึกว่ารถไฟตกรางนะครับ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ก็คือรถพ่วงนะครับ มาตัดหน้ารถไฟนั่นเองนะครับ ก็เป็นเหตุการณ์ที่แบบ เออ ครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะ ตกใจมากเลยตอนแรกฝุ่นตลบแบบ ตรงนี้เลยนะครับ ออกมาก็ ออกมาจากเขื่อนก็ยังไม่นานนะครับ วันนี้เราคงน่าจะได้กลับดึกแน่เลยนะครับ อืมก็มีคนเจ็บนะครับ ก็จะเป็น คนขับนะครับ สวัสดีทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ที่นี่เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าเราจะมีรถ เราจะมีรถทัวร์มารับนะครับ ก็คือเป็นสถานการณ์ที่แบบว่าเราไม่คาดคิดเลยนะครับ ทุกคนก็เป็นทริปต่างจังหวัด ของปีแรก หรือเปล่าวะ นี่ไง เราก็จะไปแล้ว สุดท้ายเราก็ถึงหัวลำโพงแล้วนะครับทุกคน เป็นอันว่า เราก็จะนั่ง บี ที เอส ต่อไปนะครับ เป็นอันว่าเราจะขอปิดคลิปที่นี่เลยนะครับทุกคน ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามช่องอาร์ตด้วยนะครับ วันนี้อาร์ตก็ เดินขอให้เดินทางปลอดภัยถึงบ้านถึงห้องโดยสวัสดิภาพ บ๊ายบาย สวัสดีครับ